ใจท่านแดกท่าน ยัดใส่ปาก ปากทางจมูกเข้าไป ไม่ถูกใจท่านแดกไหมท่านไม่ ถูกใจ ไม่ถูกใจ ไม่ถูกใจนี่กลิ่นไม่ชอบใจ ท่านกินใส่เนี่ยปากท่านทางจมูกเนี่ย นะ เสียงเขาว่า ไอ้นี้น่าอร่อยไอ้นี้ก็ว่าไม่อร่อย เขาว่าไง เพราะงั้นท่านพึงรู้ว่าปากท่านน่ะมันไม่มีปากเดียวท่านมีหกปาก หกปากเลยทำให้สังขารท่านใหญ่โต แต่ถ้าท่านไม่รู้อยู่จากปากอีกห้าปาก จิตท่านน่ะ ก็ใหญ่โตด้วยอะไรอัตตา มันมีอัตตา อย่างนี้ต้องเป็นอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้เห็นไหม มันไปพอกพูนกินทางอายตนะกินทางปากตาปากหูปากลิ้นเพื่อให้ก้อนอัตตามันโตขึ้น แต่ถ้ากินอาหารที่เรารู้อย่างเงี้ยมันแค่ก้อนสรีระ สังขารเราโตขึ้นแต่มันก็ฝ่อแล้วมันก็แบขึ้น ท่านบำรุงบำเรออาหารทางปากอย่างดีท่านก็ฝ่อท่านก็แฟบ ท่านบำรุงอะไรก็ได้แต่มันก็ฝ่อมันก็แฟบอัตตาท่านเหมือนกันที่ท่านรู้นั่นรู้นี่เรียนรู้ธรรมะปฏิบัติธรรมะก็เป็นอัตตาตัวหนึ่งที่เป็นอาหารอย่างหนึ่งที่เข้าไปป้อนในมโนท่าน ท่านคิดว่ามันดีมันดีแค่ตอนแรกแต่สุดท้ายมันก็ฝ่อแล้วก็แฟบ มันจะไปไหนไม่ได้ เหมือนสังฆราชไปไหนไม่ได้สังฆราชเนี่ยต้องอยู่ในพระพุทธเจ้าขององค์ของธรรมะถ้าเขาเป็นสงฆ์อย่างเราก็คืออยู่ในองค์ของพระอะไรไหม ของพระพุทธกัสสปะ เขาต้องตายมาหลายกับหลายกันนะว่าไหม นานมากเลย ดีไม่ดีเกินพระพุทธเจ้าองค์พระพุทธกัสสปะอาจจะเป็นพระโกนาคมหรือพระกัปปสมโพไปโน่นเลยมันยังไม่ถึงญาณเราอัตภาพนี้ไปไม่ถึง ครับ ก็อยู่นาน แต่นานเราหรอกแต่ไม่นานเขา เขาเพิ่งตาย ท่านว่าไหม ตายไม่นาน แต่ถ้าของเราได้ไม่รู้กี่ล้านปีแล้วเรานาน เพราะเราอะ ยึดอุปทานกับกาลเวลา เพราะเราไม่ต้องเป็นห่วงเราก็อยู่อีกนานก็อยู่อีกเยอะ แต่เราอัตภาพนิดเดียวนาน เพราะเราอุปทานแห่งอัตภาพ เข้าใจไหม ก็อีกนิดเดียว เดี๋ยวเขาก็หลุดจากตรงนี้แล้ว เขาก็ไปอยู่ที่บุญญาพลัง นั่นแหละข้าถึงได้อธิบายให้แกฟังไงว่า เมื่อไรที่กายได้แตกไปเนี่ยเขาจะหลุดพ้น เขาจะไปสู่เรื่องของเขาเขาได้บุญพลัง ในทันด้วย เข้าใจไหม ในทันที่บุญญาพลังอยู่ พอเขาเติบโตขึ้นมาสายใยแห่งบุญที่เขาสร้างมาตั้งแต่ เขาจะมารู้ฟังธรรมอาจจะต่อจากต้องจากตีต่อไม่เขาเรียกขัน หนึ่งในนั้นอาจเป็นเขา ตอนนี้เขาอาจจะว่าเป็นครูบาอาจารย์ได้แล้วสักพักเดี๋ยวเขาจะมาเป็นลูกศิษย์ได้เหมือนกันเรียนตามมันเป็นอย่างนี้บางทีคนเกิดมายังเป็นไม่เชื่อยังเชื่อเป็นเกิดมันไม่แน่ไม่นอนงั้นเราอย่าไปถือว่าเราเป็นคนเก่งเราเป็นคน เราเก่งแค่ช่วงหนึ่งเราพอไปอีกสถานที่หนึ่งการหนึ่งไอ้เหี้ยเราเป็นเด็กน้อยจากเด็กน้อยก็กลายเป็นผู้ใหญ่จากผู้ใหญ่กลายเป็นเด็กน้อย มันไม่มีคงที่คงทน งั้นเราอย่าไปหังกามันเลย เข้าใจไหมเมื่อเราหังกามันไม่ได้เรารู้อย่างนี้เราเข้าใจเราเลือกอยู่ยังไงก็ต้องมีที่ตั้งแห่งใจ งั้นถ้าเราเป็นพระอย่างเงี้ยตราบใดที่เรายังไม่เข้าไปถึงมันก็ยืนยันด้วยใจตัวเองไม่ได้เป็นแค่ความรู้ นะครับเป็นแค่ความรู้ มันก็จะทำให้เราเนี่ย หลงอัตตาเราได้วิธีที่ง่ายก็คือเราอยู่ในไตรสิกขา สี่สิกขา แต่สิกขาที่เรารู้เนี่ยท่านมันจะไม่ร้อยลัดท่านอีกต่อไปอ่ะ แล้วท่านรู้ด้วยความรู้ แต่มันรู้ คือมันกับท่านไม่ไปไหนแหละเป็นเพื่อนเจอกันนะ ท่านก็อยู่อิสระมากขึ้น แต่ท่านอยู่อิสระมากขึ้นท่านต้องดูใจตัวเองว่าท่านอยู่ด้วยอัตตาหรือเปล่าหรือท่านสยองในสิ่งที่ท่านเป็นหรือเปล่า ถ้าท่านสยองในอัตตาท่านในสิ่งที่ท่านเป็นนะท่านก็ไปไหนไม่ได้เหมือนกันเพราะนั่นคืออัตตาท่านเพราะท่านตายไปธรรมชาติไม่ได้มอบหมายในสิ่งที่ท่านมอบหมายให้กับ ความคิดตัวเองที่เป็นนะท่าน มันไม่ได้มอบหมายไงท่านจะรู้ว่ามันเป็นแค่ความทรงจำมันแค่อากาศมันแค่ความว่างเปล่าในสิ่งที่ท่านยึดมั่นถือมั่นโดยอุปทานว่าท่านเป็นพระเจ๋งเป็นพระผู้ทรงคุณเป็นพระปฏิบัติดีปฏิบัติชอบข้าเนี่ยตายมาไม่รู้กี่ร้อยกี่พันชาติ ด้วยการฝึกปฏิบัติอย่างนี้ นั่นแหละ มันปฏิบัติตายมาเยอะแยะนานๆข้ายังเป็นอยู่ นั่นแหละมันก็ไม่ได้เป็นพระที่ในความหมายของสังคมก็ยึด ข้าเป็นพระอินเดีย ถ้าคน